ครับ หลังจากที่เบิ่งของเจ้าของมาเบิ่งของพี่ๆน้องๆเพิ่นใส่โต่งนี่นะครับ โอ้โห <laughs> ปลาได้ไม่เยอะหรอกครับ แต่หอยนี่แบบเพียบเลย ตามที่เห็นครับ นี่ไฮไลท์ของเรานี่ เชอรี่สีทองนี่เห็นบ่นี่
ต้องเอา ต้องเอาไปเลี้ยงนะตัวนั้น
อืมเขาบอกว่าราคาสูงใช่ไหมเนี่ย
ไปเลี้ยงก็ยาก
อยู่บ้านผมนี่เซลสะอยู่ครับนี่ อืม
เดี๋ยว
สีทองเนี่ยแบบ เกี่ยวกับทองน้ำเลยครับนี่ แต่ว่ามันมันถือดินถืออย่างมันก็เลยออก อ่าดำๆเนี่ยจะหน่อยนึงครับ แต่ว่าก็เป็นพันธุ์สีทองนั่นล่ะอืมหน่อยนึงนะ
ต้องเอาไปเลี้ยง
นี่ครับลองปล่อยที่สระดูครับ
ต้องปล่อยพวกนี้ต้องปล่อย
นะครับ อืม
พวกพวกนี้มันคงพวกนี้
แถวบ้านผมนี่ค่อนข้างสีหลายครับ ถ้าเป็นธรรมดาครับนี่ หัวหนึ่งก็เกือบซ้ำกำปั้นครับนี่ ตามที่เห็น อันนี้ก็ ที่เพิ่นก็เสียไปให้เป็ดนะครับ ทุบให้เป็ดกินจะได้นอนจังสิหมดเป็ดนี่ <laughs> หอยเยอะมากครับ แต่ผมก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักบ้างนะครับ เป็นกระสอบเลยครับ แต่ละวันแต่ละวัน อืม หอยเชอรี่ครับ ลูกใหญ่ๆ ส่วน ป้านะครับ ป้าก็ได้บ่หลายครับนี่ครับได้ซ้ำนี่ครับนี่ป้า ช่วงที่น้ำน้อยๆนะครับ ช่วงที่น้ำน้อยๆนี่ป้าบ่หลายนะครับ แต่หอยหลาย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำได้หลาย ป้าหลายแต่หอยน้อยนะครับ น้ำมันเสียให้ป้า แลนนะครับ ส่วนหอยมันสีอยู่ทางล่างนะครับ มันมัน มันบ่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำน้อยๆหอยมันขึ้นมาหากินนะครับ อยากได้หอยลูกใหญ่ๆพี่ปุ๋ยจะเอาไปต้ม
อ๋อเอาเลย
อืม อืม
เอาเลย
ระวังบาดมือด้วยครับ
จริงไอ้ลูกพอดีพอดีมันนุ่มกว่า
บ่
อืม
นะครับจะมาเก็บเอาหอยไป เป็นกับข้าวครับเสาร์นี้ครับ นี่ซุ่มหมูนี่นะ
โอ้ยเสียดายหาไม่ ตอนหมดหาไม่ได้
อืมไอตอนที่มันไม่มีก็ไม่มีนะครับนี่
ใช่
ไอตอนนี้นี่มันเยอะครับช่วง ฤดูกาลเขาเลย อืม
ก็ไม่กินอีก
อืม ช่วงเยอะก็ไม่กินกันไอพอเอ้ยไม่ใช่ช่วงมีก็ไม่กินกันไอพอไม่มีก็วิ่งหา หอยเชอรี่ หลายอยู่ครับ มีทั้งสีทองทั้งธรรมดานะครับ โอเคครับกลับมาเบิ่งกันนะครับพี่ๆน้องๆแต่ละคนก็เป็นจังซี่ครับก็ได้หอยก็ คักอยู่นะครับอืม ขนาดนี้ก็ต้มกินครับ ตำบักหุ่งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพากินตำบักหุ่งกับหอยเชอรี่ครับ โปรตีนหลายๆครับ ครับแบบหน้าเฮาพี่แล้วครับ เบิ่งเอาที่ละนี่ บ่ได้โม้เด้ครับนี่ หลายอีหลี อืม คักขนาดครับเป็นกระสอบเลยแต่ละมื้อแต่ละเว้นเพิ่นก็ประมาณนี้ล่ะ แบบนี้เลย โอเคครับผมเอ้าปลาออก โอเคครับผมสวัสดียามมื้อเช้าสุขสุขคนครับ ตามทงไฮ่ทงนาปลาหลายครับ เต็มเลยครับ เป็นกระสอบเลย